ไม่มีเรื่อง ผู้ส่งชื่อผู้สมัครเพื่อส่งชื่อครม.ของพรรคเพื่อไทยไม่มีนะครับ เมื่อวานก็เป็นการประชุมของ ปกติของพรรคนะครับแล้วก็ดูเรื่องกฎหมายเข้าสภาดูข้อกฎหมายดูอะไรต่างๆนะครับ ยังไม่ใช่ยังไม่ได้ตัดสินใจยังไม่ได้มีผู้ยังไม่ได้ประชุมกรรมการบริหารพรรคแต่ตอนนี้ในฐานะที่ผมเป็นคนประสานงานเนี่ยก็ได้ให้พรรคร่วมส่งเข้ามาให้หมดภายในวันนี้ครับ ก็ต้องมาดูว่าส่งใครมาอย่างไรบ้างแล้วก็ได้มอบหมายให้คุณหมอพรหมินทร์ซึ่งตอนนี้ไม่ได้ทำหน้าที่แล้ว ให้ช่วยส่งในฐานะที่เคยทำงานร่วมกับทาง เลขาครม.แล้วก็เลขากฤษฎีกาให้เป็นผู้ช่วยรวบรวมแล้วก็ส่งชื่อให้กับทางเลขาครม.แล้วก็กฤษฎีกาซึ่งวันนี้ก็น่าจะต้องส่งให้ครบนะ วันนี้เท่าที่ทราบก็ยัง ส่งไม่ครบ ผมยังไม่เห็นนะฮะแต่ว่า ก็พลังประชารัฐก็ไปคุยกันให้จบก่อนดีกว่าเพราะตอนนี้มีคนที่โทรมาหามันหลายคนเลย นะครับก็ ไปเคลียร์ให้ชัดเจนแล้วก็ส่งผมยังไม่เห็นนะเพราะนั้นไม่ทราบว่าส่งชื่อมาหรือยังแต่ว่า ผมยังดูข่าวยังบอกว่าคนนั้นเป็นคนนี้ไม่เป็นคนนี้บอกใช่คนนี้ไม่ใช่อย่าง อันนี้เราไม่ก้าวล่วงก็เป็นเรื่องพลังประชารัฐแต่ว่าที่สำคัญชัดเจนนะรัฐบาลต้องเป็นเอกภาพหลังจากนั้นเราก็คงมาดูอีกนะครับไม่ได้หมายความว่า สองส่วนคือถือว่าเป็นการกรองชั้นแรก ส่วนว่ากรองมาแล้วยังไงแล้วเราคงต้องช่วยต้องดู เพื่อให้เกิดความมั่นใจและปลอดภัยที่สุด
จะเสร็จภายในสัปดาห์นี้
ไม่ใช่อยู่ที่ผม <laughs> อยู่ที่กฤษฎีกากับเลขาคมจะยื่นมาเมื่อไหร่ก็ที่อย่างที่เรียนแล้วเดิมในปกติก็3 วันก็จบแต่ตอนนี้พอ ท่านทั้งสองบอกว่ามันก็ยากลำบาก แล้วก็ปฏิบัติยากแต่ว่าก็จะพยายามทำให้เต็มที่ก็เลยบอกว่าจะต้องขอเวลาก็ ไม่ขัดข้องนะครับเอาให้เสร็จ อย่างรอบคอบเร็วที่สุดเท่าที่เร็วได้
ท่านรองเห็นท่านพลเอกประวิตรเขาบอกว่าเพื่อไทยไม่เอาท่านธรรมนัสนี่ เป็นเพราะอะไร
เรายังไม่ได้บอกว่าเอาใครไม่เอาใคร ขอให้ทุกคนส่งมาแล้วไปตรวจประวัติ ยังไม่ได้คุยถึงบุคคลเลยว่าคนนั้นเอาคนนี้ไม่เอานะครับเดี๋ยวมันจะเกิดความสับสน ก็เป็นเรื่องที่พรรคเสนอมาส่วนว่า ตรวจสอบคุณสมบัติผ่านหรือไม่ผ่านก็เป็นเรื่องหนึ่งแล้วเพราะนั้นเวลาเนี้ยอย่างที่บอกอะพลังประชารัฐติดต่อผมมาก็3 คนผมก็ไม่รู้ว่า ตรงไหนก็ต้องดู แต่ผมยังไม่เห็น ก็โทรมาถามซึ่งประสานงานกันไปก็บอกว่าไปหามาก็ไปคุยกันในพรรค ขณะนี้เป็นกระบวนการพรรคร่วมรัฐบาลร่วมกันเสนอชื่อนายกแล้วก็กระบวนการต่อไปคือจะต้องจัดตั้งครม.เพื่อเข้าไปถวายสัตย์และปฏิบัติหน้าที่โดยแถลง นโยบายต่อสภา นี่กำลังเริ่มขั้นตอนที่2หลังจากได้นายกแล้วก็คือเสนอชื่อครม.มา ขณะนี้คือการฟอร์มครม.นั่นแหละแต่ว่ากระบวนการขั้นต้นขณะนี้คือไปตรวจสอบประวัติมาก่อน